วัดเขียวออกซะละเหนาหมเนาะเนนาทองหลายกินยังเมนูมือนี่นะตะมงหงปีป่าเฮ้ทุกคนตุยชองอ ปลาปากนี่ตียงคักนี่ยนี่ตัวตัวนี้ถ้ามาติดอ๋อไปเลยนี่อ๋อตัวสก้อ,กอนตัว ตะตำปิดไปเ,เสียบเนาะนอนดวรับนรอาบาสบายดีและสวัสดีที่กท่านยินดีต้อนรับทุกซองวัรนานาเก่าทุานเลย สบายดียามเศร้าๆทุกคนมื่อนี้ก็ว่าจะไปาหาโกนมันกันมาอน,นี้นะไปสองคนกับอันน้องทรายมาเลยต้องใส่เวียกใคุ้มค่าทุกคนเลยเอาไปงัดมันก่อนตัวใหญ่นี่จะว่างัดมันแพ้ทุกคนเลยเอ้าจะไดนก็เขามาแล้วก็ฝากอะไรก็แชร์ก็ติดตามเพื่เป็นกำลังใจเสมอทำเนื่อทุกคนเลยหรือว่าคอมเมนต์ทุกคนเลยมาแวเอาน้ำซะก่อนสบายดีน้องทรายสองคนมื่อนี้ไปงัดมันกับพ่อเท่าไม่เท่าสมทบยุพุนแล้ว พ่นไปก่อนแล้เพ่นยางก่อนมาแม่เอาน้ำไปกินคน,น้นี่น้ำกินเาเอาน้ำธรรมชาติล้วได้สูบเอาจากบารดาลคนนี่นี่รถไทยไปคือเกาเต็มตุกเน่กุ้มอยู่ประมาณสองมือสองมือมดพออากาศมันหนาวสองนี่บ่คอยได้กินน้ำปปไหนไปไปใส่รถเลยอบัดนี่ นามกเรียบร้อยเอาเดินทางกันเลยทุกคนนี่แ้วบา้านนี่ลงเกลี่ยปฏิบัติการมาเนี่ยูนสมุนมะลัดเลย,เยตัวน่อยมาเดินหลดเหยียบมาพูดเอ๊ะ อ๋อตัวใหญ่กัดได้พ่อกเก็บเกลืก่อนของลงเข้าไปหางัดมันกันมาเลยเอาแหงหยักเข้าไปลองบังก่อนเกี่ยวพวดพวดแล้วบเจ้ามงทรงเลยหักง่ายตัวใหญ่ทั้งหมดเลยลองเบงังม่นจะงัดขึ้นงายบอยสมนีประมาณสองมือสามมือได้กู้เลยสมนี ไปคนตัวไม้มาตากต่อยพอจะได้แก้น้ำมันเนี่ยแล้วนะบุยม,มันนเมเันเสร็จบุมีแนวซื้ออยู่อกินซื้อผิดเกือบเป็นนัวพอได้ใช้จ่ายกิดไปวันๆเท่านั้นะถึงราคามันสิถึกใครก็บุมีกลนพอด้แก้ภายในครอบครัว <laughs> หวัดเขียวออกซะละหัว <laughs> เดียวก็รอหัดไ,ไล่ไปแถวห้องเพื่นแหละแถวตัดไบเพื่นแหละย่างไปเลยหัดลงไปสุดไปตามแถวมันแหละมาได้เห้น้องทรายมางัดมันให่งคนไหมหัวกาบใหญ่ๆเนี่ย เน่าหมดเนาะเน่าเน่าท้องหลายมันตับมองเลยเหลือดำหน่อยมันเน่ามันคนตัวนี้งัดที่เน้นๆเนี่ยว่าบ่ค่อยเน่าป่ะไหนบ่ค่อยเน่ามืด nâu lái đi thề này, nạm nó nó mong sông, nạm chืm nó lên này này ừ. nè, nào nâu, um, nâu này tăng nâu đi. ลำนั้นดิโอ้โนโนน่ยจะว่าใครตีบรัวเน่าอียังอยู่สองสามอันมากลมมันกับมันเนา่าทองหลายทุกคนเลยบ่ค่อยได้มหน้ำมันจืม้มมันต่ำางงบางในบางทรงเลยเน่าบ่มันสองปีเห็ุมันปีเดียวบ่หัวน้อยน้อยเท่าโปมือนี่ทุกคนเลย บ่ยแต่กลนเลยป่าหปเห็นมันสองปีเห็นมันสองปีมาก้นนผลเน่าอียอมแล้วนี่นไหมมันบริยง่ายเลยคนนี่ตัวจะได้เงินนี่ก็บลำบากอะไรเติบหัดมาเน่าทองหลคือแต่ละปีแถวนี้บกค่อยเน่าก่ไเลยเห็นหัวนี่เมื่อยมื่ไงมาปีนี้เน่าหลายสงสัยเป็นน้ำมันหกโพดใช่ไหมมันหกโพดหรือว่ามันแดดม,มันนานเห้ nào bôn nào, nào, cả, dữ. nào, nào Ê, có nhai yêu nào hôn nè tô nào có nhai yêu đấy nè tê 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 Nào mất tê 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 Lại tê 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 นะเอาทองหลเนะคนนี้ <ừ>, เมื mới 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 ่อไหร่คนเลยหาเขาเลิกงานตอนนี้ก็เวลาประมาณเชียร้องป่ายทุกคนเลยตัวเขาหาอยู่หาก,กินมากินตอนง่ายน,นี่ก็ประมาณสิบสองโมงถึงบ่ายโมงคนยังได้กินนะจะหาอยู่ในกินกันเมื่อนี้จะกินย่างืัอนี้นะถามมืงน้องทรายก็เพื่ออยากกินย่างืัอนี้กินย่างเมนูมืัอนี้น,น,น,นะตำมงหงปิ้งปลาตำมงหงปิ้งปลาเออเ,ออเออมื่อได้ฉี่เมือ่อมื่ออืน้อนนะอื้นนี่ปลาแล้วมื่อไงนี่ปลาละเออเมื่อเหี้ย โอ Dante, โ้เมื่อสุดสร้างเลยฮะมือสุดสร้างไปเจาะสร้างวะไปเจาะน้ำดานทุนเลยไปเป็นลุงน้องเพิ่นก่อนที่เดอเขาจะไปหาป่าก็ทุนเลยเดี๋ยวป่าจะหองสารและขึ้อเนื้อปิ้งจะค่อยตับบะฮุ่งเดี๋ยวมองลงไปไล่ก่อนไปกลับป่ะน้องสายคือเก่าคนเลยบ่หลายเงี้นี่พวบ่หลายคนพ่ซี่คนมันนี่นะ เอาพอเท่าไม่เท่าแล้วก็น้องทรายล้วก็มาทำเองเนาะเขามมนาหวานอยู่บ้านเพราะว่าอากาศมันลมมันหนาวลูกทรายหลาเป็นวัดตัวน,นี้ยเป็นวัดเป็นไอ้ลมพัดพูดเลยบไม้มาพักพรอน,นที่บ้านตัน,นไปหาปามกันทนมาหอนหนองลยอ้ให้น้องทรายกลางกันทนเลยกลางมองกอนรอบนี้มองน้อยมาใส่รอมนี่นะมองสองสั้นเพราะว่า เอาปลาน้อยก็ได้พันวันนะบ่ปลาใหญ่ป่านใดก็ยาวพันนะแล้วมาชิมหมดก่อนใช่เลือกกินตัวน้อยก่อนบานนี้น้อยก็บ่น้อยปานนั้นเลยแต่ว่าขาวๆสุดเรี่ยวแล้วประมาณนี้กันกลางไปเลยอ้อมออกมองเงาไม้แล้วส่วนใา่ปามอยู่แถวนั้นแหละ ปาปาาตัวชงเออปาป่าปิงคักน่นี่เตัวนี้พวกถือพวกเออขล็บบอกนะฮะล็บบอกแต่ป่าปาป้งคมันเท่าไรป่านี่ไมองหน่อยสิเป้าอยงเราเียขัเาเสนี่ตันี้ตัวนี้ มาตีอีอาไปเลยนี่ <laughs> มันปล่อยไปตอนโอ้ <laughs> อยุัยนนอ้งไปหลุดไปตลอดยิกเขาหัวมันเห็นไหมอ,อ่านี่ปลานี่ปลาเพื่อนปลาปากปิงมันป่านี่นะ ใช่ล้วหยิกห,ห,หัวไว้จะบุวเงืบมาท่านเลยอือเนี่ยป่าเฮา้ยวได้ทุกคนเลยประมาในรอบนี้เอาม,าออามือกินแรงน้ำพอเมลนหวานบ่าเอาเมากินแรงน้ำในเด้อบานี่ชิมเงินลาบกินแรงน้ำซุ้มตัวใหญ่นี่ปในคำกิ่งกับตับบุหงตัวนี้น้อยก็ได้เลยป,ะปะน่นป่า กลับตับมุฮงตัวนี้หาน้อ,นองสายกูเลยกูมองเลยไปนี่กลับเมื่อยอยู่ให้กินมาที่ทุกคนเลยเดี๋ยวได้อยู่ในกินเดี๋ยวพอละเคร่งกินสวยแน่แล้วก็เมื่อกินแรงแน่เมื่อลาบกินแรงถึงมองตัวนึงถึงมองอ่ปะปากๆคือเก่าถึงมองตัวน,นี้ ป,ปากหมูไงไปได้ป,ปากนะพูดีปีงพูดีปีงมันแสบป่านี่มันได้ปีงเลยปีงป่าได้กินนะ่วัวคอยนั้นถอดออกแม่มเห็นน้ำบ่ล่มได้หูม,มันน้อยเนี่ยน,นะามาล้างกันมัน, <c oughs> นนี้ยมันเล้ถอดน้ำเปล้อยแล้วก่อน นน้ำเปกับสขขกูนนน่นะนี่ผลักผลักไปไหนโอเคอเคขืนเทิงเลยฟากบบอ พี่ปิ้งปลาส่วนนั้นน้องสายปพิธตับบุหุงโซ,โซฟี่มือเองตีมันนี่โซฟี่มือก็ได้ตัวอ่าพี่โซฟี่มือเองคะนนะั้ตับจริงหลังเงือบปี๊ปลาดูกระตุกฮะ

myy ม,มีน้ำคือตกักมีน้ำดยส่วนมีน้อยก็ว่าสิละ อ๋อหงี่ทีเดียวระดับอบัจจานเคยตำกินใช่ป่ะนี่แบอบัจจานเลยนะเป็นเบิดเนาะเดียวไม่เป็ดเคียวเป็ดตะกินเป็นเบิดเป็นเบิด์ตไปยู่เฮดกินเป็นเบิดได้บอสันเป็นได้ เากะให้การตสีโตพอดีสินคุโต

มาเลยมไปหาเลยล่ะไอเนี่ยมานอนมานอนมันจะไปยังหากระได้ออไล้เพิ่มจดบป่าเลลองน้ำช้างตอได้ดบบน,นอนงบ,บ้านนี่บ้านป่านปิ้งก่อนปน่านเอโอ้ใครจะทานคัขนาดสูไว่้ว

Và phiền bây con nhọt lời đi thằng này cả แยกเลยแต่แส่บขนาดนะอ่าทุวมห่อนขนาดคนนะแดดให้แดดวามมาเนะี่ยห่หอนเป็นห่อนเลยอีกแป๊บหนึ่งจะวาวสุกระบัดนนีะ่ทัวปิดไปรอบหนึ่งเลยรอบนี้ถือโอเคเลยมาบันทึกถือโอเคคนนะี<ล>่ ok rồi thôi này, ok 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 À ok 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 lấy ok ok thôi ok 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 Nè ok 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 หน่อยหนึ่งไม่นในน้องสายลงมือเองเพิ่นตำเองกินเองเสบบอเสบแล้วแต่ม,มึงเ <laughs> สบนะเสบบอหันไปได้น้องสายเข้าไปบ่ผิดหวังทวนเลยเพราะว่าไม่ให้ยู่ให้กินกินเบดิดเป็นเบิดทวนเลยเฮ็ดนังได้ก็เป็นขันมือมันบ็ขี่คานเลยขันมือมันขีข่คานเฮ็ดอยังกระพุ่นมือมันดูนเฮ็ดอยังก็ได้เบดิด ทำหุ้งเให้ยูเฮ็ดกินเรื่งงานการสร้างในเบิดหัวหน่อยมือมันบวกลานใส่หลายได้เข้มเ,เด้เปรอะหน่อยกะปิเคยมีอยู่ใส่กะปินั่นมันเบิต้งเซ็ตเปรอะหลายใส่ไปกับเทอมมะกอกเทอมมะนาวใส่หลายแนวอีกดิเตือนตานเตอนตานป้อลองแบบนี้ มองดูสีมือเขาเมานี่ไปเต้งใดแซแปรดีบอมบอ่ได้กินสีมือมันจตะดดนะบอส่วงหนึ่งมันไปคุมด้วยแถวอนุก็มันนี่หัวหน้าเลหัวหน้าอยู่แถวอนุสวงหนึ่งนะขยอขยะมันเก็บเรียบ

ได้เป็นอน,นุภาคุมแถวหนุเฮ้ย,ยมวลแถววัดขางหนุก็มึงคุมหมดหรอวะ้รว <laughs> <laughs> ต้มขนมฉันนั้นบริยังเนาะปวดเรีย <laughs> บ <laughs> จะหน่อยไปจะขึ้นเวียงแล่นน่จะไปคุมอยู่เจได้บุเล่บาทนี่ ชิมแล้วบ่อเยอยไม่ชิมละหมดชิมีโอ้มันใจไปนะ้คุณบอเยอะฮเบิ้งข่าวขาวเปดอยู่นี่สิไปแล้วนะนอีกเดยนะกัตับอะเมนูเดน้นทป่ากับตับบุงหงตงสวยไหมนี่ มามาเซฟเซฟกันคนนี้น้ำลายเหยเลยไปเรื่องตับบุหงนะเมือลองสีมือน้องสายดูเป็นยังไงเบื้องทรงคือว่าอยู่คนละเบื้องปะมะเพ,พ็ดเพรพเพ,รพ็ดบุหงเพราะอยู่บุหงวันนี้ถ่ายอยู่บันนี้เป็นตาดได้กินอยู่บันีงเรื่องปลาะอืม สมแบบเรื่องของสมกอกสองมากสายโพดมากอกมังนาเ้เหมือนกัน เบอยู่ทากลางมีหลายป่านะเป็นนงไนดีต่ำจังห่าวหาวมันจะหอนมาเี๋ยวเดวมัน้ไม่ไม่นาวมันนาวมันะสมัน,นป่านะี่ย ก็กินเผ <c oughs> ็ดหลือเต้มเคอ,อ,องเลอยครับงานด่วนงานดวนจันเลยเผ็ดอีบ้งหนึ่งคนบ้างหนึ่งเจอไน่บ้างโอ้ยจะชมยังเว้ยรับสา ผสมลายโพดเกินน้อยคนละกลงเรอจันเหาขากเกินเขาอิม่มทุกคนเลยลงมาพักผ่อนกันบ่หน,นหานอนพักผ่อนใเล็กกันหน่อยตอนประมาณสองโมงสามโมงจะพาใหเวียกต่อคนเลย ไปขุดมันต่อน้องสายก็กินอิ่มแล้วก็นอนเฮ่เละอยู่นี่เอ้าหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ทุกคนด้วยขอบคุณขอบใจมุกทุกคนครับชมคลิปจนจบการหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคนสหรับคลิปนี้บายสบายดี